ให้สมองของเราต้องไปบั่นทอนความทุกข์ของใครนะคะ เป็นไหมคะ รู้สึกทุกข์ตลอดเวลาเลยที่เป็นห่วงเขา ทุกข์ตลอดเวลาเลยเมื่อไหร่เขาจะกลับ ทุกข์ตลอดเวลาเลย ป่านนี้กินข้าวหรือยังนอนหรือยัง จนลืมแม้กระทั่งดูแลตัวเอง ผลสุดท้ายตัวเองป่วยค่ะ ผลสุดท้ายตัวเองแย่ค่ะ ผลสุดท้ายเขาก็จากเราไปมีคนใหม่อยู่ดี ระหว่างที่เราทุกข์เขากำลังเสพสุขอยู่หรือเปล่า ระหว่างที่เรากำลังทุกข์เขากำลังหัวเราะร่าอยู่กับใครอยู่หรือเปล่า สิ่งนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะ แต่จะคิดทำไมล่ะคะ ในเมื่อคิดแล้วมันทำให้เราทุกข์สู้เอาเวลาเดินไปที่หน้ากระจกบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันรักตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะรักตัวเองและให้คุณค่าตัวเองสักที ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเคลียร์สมองที่มันรกๆเนี่ยแล้วสร้างเป็นสมองที่โล่งโปร่งเบาสบายให้กับตัวฉัน ตัวคุณอ่ะมีคุณค่ามากๆเลยนะ สมองคุณก็มีคุณค่ามากๆเลยนะ ร่างกายคุณก็ยังทำงานเพื่อคุณอีกมากเลยนะ ยังมีใครอีกมากมายที่เขาเห็นคุณค่าคุณ แล้ววันนี้คุณพร้อมที่จะเปิดใจคุณให้รับเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตหรือยัง อย่านั่งเศร้าเหมือนกบอยู่ในกะลาที่มองไม่เห็นว่าเฮ้ยโลกมันกว้างขนาดไหน คุณยังมีอะไรรอคุณอีกเยอะ อย่ารู้สึกว่านั่นคือข้อจำกัดที่คุณไม่สามารถที่จะพบโลกใบใหม่แล้ว อย่าคิดที่ทำให้ตัวเองติดกรอบ จงคิดนอกกรอบ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้ค่ะ